Peavey Solo
Everse 8
ผมพกกีตาร์ทุกวันติดรถทุกวันลูกผมก็ชอบเล่น ไม่ต้องมีฟีเจอร์อะไรยุ่งยากวุ่นวาย ไม่ต้องใช้แอปก็ได้ เสียงดี ราคาได้ราคาโดน
ของเราในปีนี้ก็ยังไม่มีใครล้มแชมป์ได้ Everse 8
แชมป์อะไร ราคาสูงไป
ใช่ ราคาสูงจริงแต่ว่ามันครบแล้วก็ dB มันเยอะ Peavey มันได้ 105 ส่วน Everse 8 มัน 121 dB แล้วอ่ะ
อ้าว ก็ผมก็เล่นในพื้นที่จำกัดไง ไม่จำเป็นต้องเสียงดังก็ได้นี่ ZX 8P G2
ของเราเป็น FBT J8A
ผมควบคุมผ่านแอปได้นะ
ไม่สน
ไม่สน
อ้าว
ของเรา Made in Italy เสียงกลางพุ่งมากแหวกอากาศมาเลย
ของผมฟีเจอร์ได้ราคาดี FBT X Lite Series เสียงโคตรดีมาครบทุกย่านราคาโอเคเลย
ของเราเป็น Martin Audio Backline
เล่นของแพงนี่หว่า
ก็เสียงเขาดีในราคาแบบ 50,000 กว่าบาท รุ่นล่างสุดของเขา แต่มันดันกลายเป็นรุ่นกลางค่อนสูงของยี่ห้ออื่นไง เราก็รู้สึกว่ามันคุ้มดี
เออว่ะ
FBT X Lite Martin Audio Backline
QSC KC12
FBT Virtus CS 1000
ของผมเพิ่งเปิดตัวมาใหม่แต่ว่าเสียงดีโคตรพุ่งอ่ะ
อยากจะเลือก Evolve 90 ด้วยนะ แต่ว่ามันเหมือนกักๆมา ตอนแรกไม่มีเอฟเฟกต์ตอนออกใหม่ พอปลายปีปุ๊บ อัปเดตเฟิร์มแวร์เพิ่งให้เอฟเฟกต์มาแล้วเอฟเฟกต์ก็ไม่ใช่ 2 Engine เหมือน 30M หรือ 50M ก็เลยปัดตกไป เหมือนไม่ค่อยจริงใจในการขายสักเท่าไหร่
แต่ QSC KC12 ตัวเนี้ยเสียงมันได้บริการหลังการขายเนี่ยไม่มีค่าน้องฟ้องนายขายญาติเหมือนคนอื่นแน่นอน
เท่ากับว่า 2 ตัวที่เราเลือกเนี่ย sub 12 เนี่ย เพราะว่า FBT Virtus CS 1000 นี่ก็ sub 12 นิ้ว แต่ที่เลือกนะ เสียงเขาดีจริง ไปฟังมาแล้ว แล้วชอบมากๆ โดยเฉพาะผู้หญิงอะ่ะ หรือว่าไม่ได้มีทีมงาน มันเก็บง่ายมากๆ แท่งคอลัมน์เขาเก็บที่ตูด sub อะ
QSC L Class Dante เพราะว่าผมสะสมอุปกรณ์ที่เป็น Dante ไว้ ก็ต้องใช้กับตัวนี้แหละ ไม่งั้นจะไปใช้กับใคร เป็นลำโพง Active ด้วยใช้งานง่าย เชื่อขนมกินได้แน่นอน
ของเราวันนั้นไปลานเบียร์มาแล้ว เรายังไม่ลืมเสียงของ FBT
เอา
Muse อยู่เลย
ตัวนี้หาซื้อได้ในบ้านเรา
ได้ดิ FBT
เสียงดี
เสียงดี
เขาทำชุดกีฬาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องอธิบายแล้วว่า FBT ไม่ใช่ชุดกีฬาปะโท DB Technology Engineer ตัวนั้นฟังแล้วอยู่เหมือนแบบ โอ้ย คือดี คือแบบ
แต่รูปทรงมันประหลาดนะ ใครชอบก็คือชอบนะ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ แต่มันเสียงดีอะโอเค
นั่นแหละ
ของผมก็ต้องเป็นนี่เลย Nexo ID 14 ลำโพงผีหลอกที่วันนั้นไปลองมา โอ้โห เหมือนกับ
ใบเล็กแค่นี้
ไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วแบบเสียงมันมายังไงวะ เดี๋ยวต้องไปดูพอไปจับดู โอ้โห ไอ้หนูนี่นี่หว่า
อันนั้นเสียงดีจริง แต่แอมเนี่ยราคา
ราคา
<laughs>